วิกฤตที่สุดในรอบ เจ็ดสิบห้า ปีค่ะ เครื่องบินถึงขั้นต้องแล่นบนน้ำค่ะ พายุถล่มอาหรับดูไบนะคะ คาดว่าจะหนักขึ้นทุกปีด้วย มีรายงานเรื่องพายุฝนตกหนักเป็นประวัติการณ์ค่ะ ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้วก็อ่าวโอมานนะคะ จากการที่กระแสน้ำพัดแล้วก็น้ำท่วมเฉียบพลันค่ะ สำหรับในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั้นได้ทุบสถิติฝนตกหนักที่สุดในรอบ เจ็ดสิบห้า ปีค่ะ สถิติในแต่ละปีนะคะของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ฝนตกสะสม สามจุดหนึ่งสอง นิ้ว แต่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ระหว่าง ยี่สิบสอง นาฬิกาของวันที่ สิบห้า มีนาคมนะคะ ไปจนถึง ยี่สิบสอง นาฬิกาของวันที่ สิบหก มีนาคมค่ะ ปริมาณน้ำฝนก็คือ หกจุดสองหก นิ้วค่ะ เท่ากับปริมาณน้ำฝนรวม สอง ปีเลยทีเดียวค่ะ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยดูไบมักจะมีฝนตกเพียง ศูนย์จุดหนึ่งสาม นิ้วในช่วงเดือนเมษายนเท่านั้นนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ วันอังคารที่ สิบหก เมษายน สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ที่กรุงดูไบเนี่ยเกิดพายุฝนตกหนักท่วมบ้านเรือนค่ะ ท่วมถนน ท่วมห้างสรรพสินค้า จนต้องระงับปฏิบัติการที่สนามบินดูไบชั่วคราวค่ะ แล้วสนามบินนานาชาติของดูไบนะคะ ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพนะคะ จะต้องแล่นกันบนน้ำเลยทีเดียวค่ะ ศูนย์กลางการบินที่พลุกพล่านที่สุดในโลกนะคะ คือที่นี่นะคะสำหรับผู้โดยสารระหว่างประเทศ ได้ยืนยันการระงับการมาถึงเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบหกนาทีตามเวลาท้องถิ่นค่ะ ก่อนจะประกาศการเริ่มต้นใหม่อย่างค่อยเป็นค่อยไปในอีกกว่า สอง ชั่วโมงถัดมานะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้สนามบินแห่งนี้ค่ะ คาดว่าจะมีเที่ยวบินมากกว่า หนึ่งร้อย เที่ยวบินนะคะ ในช่วงเย็นวันอังคาร ซึ่งเขาก็ได้ใช้ขั้นตอนนะคะ ในกรณีฉุกเฉินเพื่อระงับปฏิบัติการในช่วงสั้นๆค่ะ ท่ามกลางความวุ่นวายที่เกิดขึ้นจากพายุนะคะ ดูไบเองนะคะ ซึ่งก็เป็นศูนย์กลางทางการเงินของตะวันออกกลางค่ะ ต้องกลายเป็นอัมพาตจากฝนตกหนักที่ทำให้เกิดน้ำท่วมทั่วสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้วก็บาห์เรนค่ะ เมื่อวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์นะคะ สนามบินดูไบก็ถูกระงับเป็นเวลา ยี่สิบห้า นาทีค่ะ ในช่วงบ่ายก่อนกลับมาดำเนินการต่อค่ะ ซึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะว่ามันมีน้ำท่วมนะคะ ตามที่ต่างๆในโซเชียลมีเดียเนี่ย โดยเฉพาะภาพที่เผยให้เห็นเครื่องบินค่ะ ที่กำลังแล่นข้ามลานจอดที่เต็มไปด้วยน้ำนิ่งๆเนี่ยนะคะเป็นเที่ยวบินขาออกค่ะ ซึ่งให้บริการอยู่ในช่วงเย็นนะคะ แล้วก็ประสบกับปัญหาความล่าช้าและการยกเลิกเส้นทางนี้นะคะ ถนนทางเข้าสนามบินก็ถูกน้ำท่วมเช่นกันค่ะ รูปภาพน้ำท่วมตามห้างสรรพสินค้าตามถนนตามบ้านเรือนไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกค่ะคุณผู้ชมเกิดขึ้นบ่อยครั้งซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั่วดูไบแล้วก็ที่อื่นๆในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แต่ว่าครั้งนี้ตกหนักมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ในรอบ เจ็ดสิบ กว่าปีนี่แหละค่ะไม่น่าเชื่อนะคะว่าเป็นภาพของประเทศที่รู้จักกันดีในเรื่องของสภาพอากาศที่แห้งแล้งความร้อนแรงในฤดูร้อนนะคะที่ได้รับผลกระทบจากพายุทั้งโอมานแล้วก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะซึ่งเป็นเจ้าภาพการเจรจาเรื่องสภาพภูมิอากาศของสหประชาชาตินะคะหรือ คอป ยี่สิบแปด นะคะเมื่อช่วงกลางเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะคะซึ่งในตอนนั้นเนี่ยที่ประชุมเนี่ยเคยได้รับคำเตือนแล้วนะคะสำหรับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ว่าภาวะโลกร้อนเนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะนำไปสู่น้ำท่วมในภูมิภาคตะวันออกกลางมากยิ่งขึ้นนะคะและแม้ว่าการจัดประชุมนะคะ คอป ยี่สิบแปด เนี่ยจะมีผู้แทนมาถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ประเทศนะได้พูดคุยตกลงกันแล้วนะเปลี่ยนผ่านการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลเป็นครั้งแรกด้วยนะคะซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่ากว่าที่เขาจะขยับเปลี่ยนแปลงอ่ะมันช้าไปแล้วค่ะเพราะว่าต้องรับมือกับธรรมชาตินะที่โหดร้ายด้วยนะคะซึ่งตอนนี้ก็เกิดขึ้นแล้วนะคะน้ำท่วมเต็มไปหมดเลยซึ่งทางสถาบันแกรนแทมนะคะเพื่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ Imperial College London นะคะกล่าวผ่านสื่อค่ะบอกว่าคาดว่าภาวะโลกร้อนเนี่ยมันมีส่วนสำคัญกับเรื่องพวกนี้นะคะที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เผชิญอยู่เนี่ยแหละค่ะมีความเป็นไปได้ที่พายุฝนจะสร้างความเสียหายร้ายแรงขึ้นอีกในโอมานแล้วก็ดูไบนะคะซึ่งมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่เกิดจากน้ำมือมนุษย์ค่ะ